สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ปั้นสวนพรวนไร่กำลังเตรียมพื้นที่ที่สำหรับปลูกกล้วย เล็บมือนางและกล้วยหอมทอง ซึ่งเราจะถือฤกษ์ยามที่สำคัญในวันที่ 31 สิงหาคม ซึ่งเป็นวันคล้าย วันเกิดของหุ้นส่วนใหญ่ของปั้นสวนพรวนไร่ครับ วันนี้ สองครูวัยเกษียณ ช่วยกันเตรียมหลุมนะครับโดยใช้เครื่องเจาะ เคนโตะในการที่จะเจาะเปิดทางนำหลุมทำให้เรา ลด ความ ลำบากในการขุดเจาะหลุมนะครับลดแรงทำให้ผ่อนแรงไปเยอะ นะครับวันนี้ปั้นสวนพรวนไร่พยายามที่จะทำให้ รอบสระของเรานั้น มีต้นกล้วย3สายพันธุ์ไม่น้อยกว่า40ต้นครับโดยเราถือฤกษ์กล้วยน้ำว้าเราปลูกไปเมื่อ วันที่12สิงหานะครับซึ่งเป็นวันแม่ แล้วก็กล้วยเล็บมือนางกับ กล้วยหอมทองเราจะปลูกในวันที่31สิงหาซึ่งเป็น วันคล้ายวันเกิดของลูกชายซึ่งเป็นหุ้นส่วนใหญ่ของปั้นสวนพรวนไร่ครับ ครับคลิป1นาทีสำหรับการเตรียมดินของปั้นสวนพรวนไร่ในวันนี้นะครับ เป็นคลิปที่เราต้องใช้เวลาในช่วงประมาณสัก4โมงเย็นนะครับ4โมงเย็นถึง6โมงเย็นในการทำงานครับ แล้วมันจะค่อนข้างร่ม แล้วร่มที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ ขอโชว์หน่อยครับ เป็นร่มไม้พยุงประมาณ50กว่าต้นนะครับขณะนี้เป็นร่มที่สวยงามมากครับ รอบๆสระของเราเมื่อต้นกล้วย40ต้นขึ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมี ไม้ผลไว้บริโภคไว้ค่อนข้างมากนะครับ ท่านครับเพื่อนๆครับมองไกลๆนั้นเห็นบ้านของปั้นสวนพรวนไร่ครับกำลังทำเกือบจะเสร็จแล้วครับอีกประมาณสัก 20% เสร็จครับครับวันนี้คลิปของเราก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ